ไม่ต้องกลัว
คอยช้อนอันสวะออก
ใช่คอยพวกผักตกผักเติบเหนียวออกมา
แล้วแม่น้ำมันแบ่งเป็น3ส่วน
แบ่งเป็น3ส่วน
ปลายน้ำ
นำสถานการณ์บ้านเมืองทั้งโครงการรับจำนำข้าวหรืองบประมาณโครงการปลัดเวมาล้อเรียกเสียงหัวเราะจากผู้ชมในการแสดงโขนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถชุดศึกกุมภกรรณตอนโมกขศักดิ์เป็นหนึ่งในสีสันของการแสดงโขนเฉลิมพระเกียรติประจำปีที่แฟนโขนตั้งตารอชมกับรูปแบบการแสดงที่ต่างจากขนบเดิมๆทั้งสนุกและใช้ภาษาเข้าใจง่ายดำเนินเรื่องกระชับดึงดูดใจได้ตลอด2ชั่วโมงเต็มด้วยเทคนิคตระการตาถูกใจคนรุ่นใหม่งานนี้จึงเต็มไปด้วยครอบครัวที่พาลูกหลานมาเรียนรู้ศิลปะการแสดงชั้นสูงของไทย
คนเล็กนี่ครั้งแรกคน จะมีคนโตนี่ก็พามาดูบ่อยๆทั้งละครเวทีแล้วก็ทั้งโดยเฉพาะเรื่องโขนเนี่ยเราอยากให้เด็กเขาได้มาเจอศิลปะไทยๆบ้างนะวันนี้ก็เลยตั้งใจจะพาคนเล็กมา
สนุกไหมลูก
สนุกครับ
เป็นไงบ้างชอบตอนไหนมากที่สุดในปีนี้
ก็ชอบทั้งหมดนี่แหละครับ
ไม่เบื่อใช่ไหม
ไม่เบื่อเลยครับ
โขนไทยตอนนี้พัฒนาไปมากครับ แล้วการเล่าเรื่องเนี่ยก็เร็วแล้วก็ ยังมีช่วงมุกตลกมาสอดแทรกทำให้ไม่เบื่อแล้วเทคนิคต่างๆเนี่ย มันทำให้ ดูเหมือนจริงขึ้นยังเหาะอะไรเนี่ยก็เหาะลอยให้เห็นนะครับแต่ผมว่าฉากของปีนี้วิจิตรมากกว่าปีที่แล้วมากนะครับ
รู้ว่ากุมภกรรณเกลียดความสกปรกหนุมานและองคตสองพญาวานรจึงคิดหาวิธีทำลายพิธีลับหอกโมกขศักดิ์ของกุมภกรรณวางอุบายโดยหนุมานแปลงกายเป็นหมาเน่าและองคตแปลงเป็นอีกาจิกกินซากสัตว์เป็นอีกฉากสำคัญของเรื่อง นอกจากเทคนิคหอกเหินเดินอากาศที่นำมาใช้ทุกปีแล้วปีนี้การแสดงยังเน้นให้เห็นกระบวนรบที่สวยงามระหว่างเหล่าวานรและยักษ์ที่ต้องอาศัยความพร้อมเพรียงของนักแสดงเป็นหลักและนำศิลปะการแสดงโขนโบราณที่หาชมได้ยากกลับมาแสดงอีกครั้ง
ลิงทั้งหมด 18 ตัวครับต้องทำท่าให้เหมือนกันครับ นี่แหละความยากนะครับ มีซึ่งท่าที่เดี๋ยวนี้มันตัดออกไปก็คือการหงายหลังหงายไปข้างหลังแล้วก็ถีบกลับเขาเรียกหงายหลังถีบกลับให้พร้อมกัน 18 ตัวมันยากครับ แล้วก็มีการส่งขึ้นไปบนอากาศเนี่ยมันก็ยากอีกครับ
ซ้อมมากว่า 3 เดือนแล้วครับ3 เดือนแล้วก็มาซ้อมที่นี่ต่อครับ สักอาทิตย์หนึ่งได้ครับที่นี่เพื่อซ้อมเข้ากับฉากเทคนิค เพื่อเตรียมความพร้อมแล้วก็อยากให้การแสดงนี้ออกมาดีที่สุดเพื่อออกสู่สายตาประชาชนคนไทยครับ
ธิบดี จึงหยิบโพ ของอสุรี
การแสดงโขนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถชุดศึกกุมภกรรณตอนโมกขศักดิ์แสดงทุกวันไปจนถึงวันที่ 9 ธันวาคมนี้ที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย
เมืองโลกา ราชธานี